สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับวันนี้มีข่าวสารจากธนาคารออมสิน ออกมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือลูกค้าในพื้นที่สีแดง28จังหวัด บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ระบาดระลอกใหม่ ธนาคารออมสินเร่งออกมาตรการด่วนช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อของธนาคารจำนวนกว่า 1.9 ล้านรายในพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดรวม28จังหวัดครับคงไม่ต้องอ่าน28จังหวัดนะทุกท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับโดยให้ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ สามารถเข้ามาตรการพักชำระเงินต้น ลดการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ได้ระยะเวลามาตรการ 3-6 เดือนเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในวันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2564 นี้ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าลูกค้าของธนาคารออมสินในพื้นที่จังหวัด ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด รวม 28 จังหวัดหรือพื้นที่สีแดง ตามคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019 สามารถลงทะเบียนเข้ามาตรการช่วยเหลือลูกค้าธนาคารที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้ โดยธนาคารจะพิจารณาให้ลูกค้าสามารถขอพักชำระหนี้เงินต้นไว้ก่อนโดยจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย หรือขอลดการจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนได้แล้วแต่กรณีขึ้นอยู่กับความหนักเบาของผลกระทบที่ได้รับซึ่งมาตรการครั้งนี้มีระยะเวลา 3-6 เดือน จากข้อมูลลูกค้าของธนาคารพบว่าในพื้นที่ 28 จังหวัดมีลูกค้าสินเชื่อของธนาคารจำนวนกว่า 1.9 ล้านราย วงเงินสินเชื่อกว่า 670,000 ล้านบาท ซึ่งการระบาดระลอกใหม่และพื้นที่ดังกล่าวถูกกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด คาดว่าจะมีลูกค้าจำนวนไม่น้อยที่ประสบปัญหาได้รับผลกระทบ ธนาคารจึงได้เร่งเปิดให้ลูกค้าลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการช่วยเหลือผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสินหลังจากนั้นเจ้าที่ธนาคารจะติดต่อกลับเพื่อดำเนินการในรายละเอียดต่อไป ทั้งนี้นะครับลูกค้าสินเชื่อธนาคารออมสินในพื้นที่จังหวัดที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดรวม28จังหวัดสามารถลงทะเบียนเข้ามาตรการช่วยเหลือได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน or.th พร้อมทั้งระบุข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลการติดต่อให้ชัดเจนครบถ้วนเริ่มเปิดลงทะเบียนในวันศุกร์ที่8มกราคม2564เป็นต้นไป โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ธนาคารออมสิน ที่หมายเลขโทรศัพท์1115นะครับนี่เป็นข่าวสารของธนาคารออมสินและผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก ไวรัสนะครับโคโรนา2019ระลอกใหม่และต้องการจะเข้าร่วมมาตรการก็สามารถนะครับเข้าไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ธนาคารออมสินได้ตั้งแต่วันที่8มกราคม2564นี้เป็นต้นไปหวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่28จังหวัด ขอบพระคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ